รวม 6 โปรซื้อแฟรนไชส์แบบได้เปรียบ การลงทุนถ้าเริ่มต้นไม่แพง หรือประหยัดงบได้มากก็เท่ากับเพิ่มโอกาสในการสร้างกำไรที่มากขึ้น เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้ร่วมกับแฟรนไชส์รายต่างๆ จัดทำโครงการโปรโมชั่นแฟรนไชส์เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิก ThaiFranchiseCenter และผู้เข้าชมเว็บไซต์ โดยมอบสิทธิพิเศษส่วนลดค่าแฟรนไชส์สินค้าและบริการเมื่อท่านซื้อแฟรนไชส์นั้นๆ เพียงปริ้นคูปองส่วนลดในหน้าเว็บไซต์ เพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนด 1. MOVE EVX จัดโปรโมชั่นสำหรับคนซื้อแฟรนไชส์ได้ของแถมมูลค่า 100,000 บาท หมดเขต 30 กันยายน 2567 MOVE EVX เป็นธุรกิจให้บริการสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยลูกค้าสามารถนำแบตเตอรี่ลูกเดิมที่ใช้งานอยู่แล้วมาเปลี่ยนกับลูกใหม่ที่ตู้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ จัดโปรโมชั่นซื้อแฟรนไชส์ MOVE EVX วันนี้ได้ของแถมมูลค่า 100,000 บาทได้แก่ สายไฟจากมิเตอร์ไฟฟ้าถึงตู้เปลี่ยนแบตเตอรี่ 15 เมตรแรก ตู้ MDB งานติดตั้งตู้และเดินสายไฟไปยังตู้ MDB ไม่เกิน 5 เมตร งานทาสีช่องจอดรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาด 4 ตารางเมตร Maintenance Package ระยะเวลา 5 ปี ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนสำหรับตู้เปลี่ยนแบตเตอรี่ระยะเวลา 5 ปี อุปกรณ์ความปลอดภัยแบบอัตโนมัติและถังดับเพลิง 1 ถัง ระบบ remote support ดูแลผู้ใช้งานตลอด 24 ชั่วโมง สนใจลงทุนโทร 097-259-9671 หรือ 02-080-5609 2. RoboThink จัดโปรโมชั่นส่วนลดค่าแฟรนไชส์ 100,000 บาท หมดเขต 30 กันยายน 2567 RoboThink เป็นแบรนด์การศึกษาชั้นนำจากสหรัฐอเมริกา มีหลักสูตรที่ได้รับการออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ ไม่เพียงแค่เน้นการสอน robot และ coding แต่ยังเน้นพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งผู้ลงทุนจะได้รับการสนับสนุนครอบคลุมในทุกด้าน ตั้งแต่การฝึกอบรม การตลาดไปจนถึงการให้คำปรึกษา เพื่อให้ผู้ลงทุนมั่นใจได้ว่าธุรกิจจะเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ผู้สนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงจัดโปรโมชั่นส่วนลดค่าแฟรนไชส์ฟรี 100,000 บาท เหลือเพียง 350,000 บาท โดยโปรโมชั่นดังกล่าวนี้สำหรับผู้ที่ชำระค่ามัดจำจำนวน 250,000 บาท ภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 เท่านั้น สนใจลงทุนโทร 063-515-6069 3. แฟรนไชส์ Coco Walk จัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ซื้อแฟรนไชส์จะได้รับวัตถุดิบเพื่อขายคืนกำไร 100 แก้ว หรือมูลค่ารวมประมาณ 4,500 บาท หมดเขต 1 พฤศจิกายน 2567 Coco Walk แฟรนไชส์เครื่องดื่มที่ใช้วัตถุดิบหลักจากมะพร้าวน้ำหอมมาพัฒนาเป็นหลากหลายเมนู เช่น มะพร้าวน้ำหอมปั่นไม่ใส่นม มะพร้าวน้ำหอมอะโวคาโดปั่น มะพร้าวน้ำหอมนมหมีปั่น เป็นต้น มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกกันมากกว่า 35 รายการ แถมยังมีทำเลให้เลือกเปิดร้านได้หลากหลายพื้นที่ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ลงทุนในทุกแพ็กเกจจะได้รับทันที วัตถุดิบพร้อมเปิดร้านขายได้กว่า 100 แก้ว มูลค่าประมาณ 4,500 บาท โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 59,900 บาท โอกาสคืนทุน 3-6 เดือน สนใจลงทุนใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 1 พฤศจิกายน 2567 สนใจลงทุนโทร 099-178-8793 หรือ 88709 4. คาชาย Auto Wash Wax จัดโปรโมชั่นสิทธิพิเศษ Loyalty Program ในกลุ่มผลิตภัณฑ์คาชายหมดเขต 31 ธันวาคม 2567 บริษัทคาชายจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลรักษารถยนต์ภายใต้แบรนด์คาชาย เปิดโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนสร้างธุรกิจ car care ได้ง่ายขึ้น โดยใช้เครื่องล้างรถอัตโนมัติที่ใช้พนักงานน้อย เวลาในการล้างที่รวดเร็ว รับลูกค้าต่อวันได้มากขึ้น เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่คุ้มค่าและน่าสนใจเป็นอย่างมาก และเพื่อให้คนสนใจคุ้มค่าในการลงทุนมากขึ้น จึงได้จัดโปรโมชั่นมอบสิทธิพิเศษ Loyalty Program ในกลุ่มผลิตภัณฑ์คาชาย เฉพาะ Chemical and Cleaning Set Discount 20% ทั้งนี้สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ รับประกันอะไหล่และค่าดูแล MA ในปีแรก พร้อมโปรแกรมบำรุงรักษาเชิงป้องกันในปีถัดไป รวมถึงได้อุปกรณ์ครบชุด พร้อมเปิดร้านและการดูแลจากทีมงาน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของผู้ลงทุนได้อย่างสูงสุดสำหรับผู้สนใจลงทุนสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามข้อมูลโทร 082-624-6466 5. ถิงถิงบิงซูน้ำขิง จัดโปรส่วนลดค่าวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านรอบแรก 20,000 บาท หมดเขต 31 ธันวาคม 2567 เป็นแฟรนไชส์ร้านขนมหวานสำหรับคนรักสุขภาพ จัดแต่งร้านสไตล์ไทยจีน โดยมีสโลแกนร้านคือสุขภาพดีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี มีเมนูอร่อยให้ลูกค้าเลือกได้หลากหลาย ทั้งเมนูร้อนเย็น เมนูบิงซู เมนูเครื่องดื่ม เมนูไอศกรีม อาหารทานเล่นเป็นต้น ล่าสุดจัดโปรเอาใจคนต้องการลงทุน โดยมอบส่วนลดค่าวัตถุดิบและอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านรอบแรก 20,000 บาท ทั้งนี้สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ อุปกรณ์สำหรับเปิดร้าน การฝึกอบรม การวางระบบบริหารจัดการร้าน ส่งเสริมด้านการตลาด การให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ สนใจใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามข้อมูลโทร 086-055-0992 หรือ 092-665-2020 6. เชน English School จัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษค่าใช้สิทธิ์ 100,000 บาท หมดเขต 30 กันยายน 2567 เชน English School เป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษชั้นนำจากสหรัฐอาณาจักร หลักสูตรของเชน English School ได้รับการออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษ เน้นการสื่อสารในชีวิตประจำวันทำให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้จัดโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษค่าใช้สิทธิ์เครื่องหมายการค้าบริการ โดยลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 500,000 บาทเท่านั้น ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายน 2567 สนใจลงทุนโทร 089-816-2799 หรือ 063-515-6069
thaifranchise เซ็นเตอร์ เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187